ออกมาเลยจ้า เจ้ากวางโบราณ โอ้โห สามเขา มาเลยจ้า เวโรซิเลปเตอร์ gen 2โอ้โห มีความแตกต่างจาก gen ที่ 1 ยังไงกันนะ เปิดการ์ดไดโนเสาร์ระดับตำนาน เปิดเลยเพื่อน อุ้ย ตัวอะไรเอ่ย นี่มัน เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋มาไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 28 กันแล้วนะครับผมสำหรับใน part ที่แล้ว เราก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตกันอย่างจัดเต็มกันเลยนะ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพามาดูเจ้าเวโรซิเลปเตอร์ gen 2 แล้วก็สัตว์โบราณที่เป็นเหมือนกวางสามเขา แล้วก็ยังมีตัวอื่นที่พี่ทำการปลดล็อกมาได้นะ บอกเลยว่าเป็นตัวระดับตำนานที่หลายๆคนนี่อยากจะเห็นแน่นอน ก่อนจะเริ่มเล่น ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการฟักไดโนเสาร์ออกต่อสู้ในวันนี้ มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ ก่อนที่เราจะไปฟักตัวอื่น นี่เจ้าสไปโนซอรัสร่างที่ 3กำลังจะออกมาแล้วนะ ออกมาเลยสไปโนซอรัสร่างที่ 3 โอ้โห นี่สีสันที่โอ้ยสดสวยหน้าตานี่ดูแบบว่าเป็นกิ้งก่าโคตรอันตรายยิ่งกว่าเดิม นี่ร่างแรกของเจ้านี่ร่างที่ 2 ก็ลวดลายแบบนี้ร่างที่3โอ้ยสีน้ำเงินโคตรเยอะ เจ้าตัวนี้ใกล้จะเป็นร่างสุดท้าย อาหารของเราตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะกันเลยทีเดียว นี่กินไปเลยเยอะๆปั๊บปั๊บปั๊บปราบ เลเวล30 เลือดนี่691 พลังโจมตี177 ถึงเวลาที่เราจะมาทำการฟักพวกไดโนเสาร์กันแล้วนะซูเปอร์ซอรัสออกมาก่อน 2 ตัว นี่ขาดซูเปอร์ซอรัสอีก 2 ตัว แล้วก็จะเป็นร่างเต็มกันแล้วนะ อัปเกรดเจ้าเวโรซิเลปเตอร์ได้ด้วยนะ 1 ชั่วโมงครับผม จากนั้นก็ออกมาเลยจ้า เจ้ากวางโบราณ โอ้โห สามเขาเซนเดอโทเซรัสแม่อยู่ท่ามกลางหิมะ เป็นสัตว์จำพวกโปโตเซราทิสถิ่นกำเนิดอยู่ที่อเมริกาเหนือ มีเขาที่แปลกแบบนี้ น่าจะเหมาะกับการต่อสู้แย่งชิงอาณาเขตนะ นี่ลองอ่านประวัติคร่าวๆ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีกีบเท้าขนาดใหญ่ที่มี3เขา ด้วยน้ำหนัก 750 ปอนด์ เจ้านี่มีขนาดและรูปร่างใกล้เคียงกับกวางมูสสมัยใหม่ เฉพาะเจ้ากวางตัวผู้เท่านั้นที่มีเขาที่ 3 ซึ่งเป็นเครื่องหมายการค้าของสายพันธุ์นี้ กินอาหารไปเจ้ากวาง อย่างกับดูสารคดี นี่ก็คือเจ้ากวางตัวผู้แน่เลยนะ เพราะว่ามีเขาที่ 3แม่เขาอย่างกระด้วง ปั๊บปั๊บปราบเป็นสายเลือดเยอะพลังจู่โจมก็เอาเรื่อง ตัวที่น่าสนใจของ part นี้จะเป็นเจ้านี่เลยนะ มาเลยจ้า เวโรซิเลปเตอร์ gen 2โอ้โห นายต้องไปอยู่ที่ ตรงนี้ละกัน นี่เจ้าเลปเตอร์ gen 2ครับผม มีความแตกต่างจาก gen ที่ 1 ยังไงกันนะ พบเวโรซิเลปเตอร์ gen 2 ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ท่ามกลางฝูงเวโรซิเลปเตอร์ พิสูจน์ให้เห็นว่าทั้ง 2 ชนิดนี้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน เจ้าเวโรซิเลปเตอร์ gen 2 สามารถที่จะรู้จักหยอกล้อสิ่งมีชีวิตอื่นๆ โดยบางครั้งไม่ได้มีเจตนาทำร้ายด้วยนะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้น่าจะมีมันสมองที่ค่อนข้างชาญฉลาด เจ้าเวโรซิเลปเตอร์ gen 2 วิ่งด้วยระยะก้าวที่ยาวกว่าเวโรซิเลปเตอร์ gen แรก ร่างสุดท้ายนี่มีหนามกันด้วย หนามสีเหลืองบนตัวเวโรซิเลปเตอร์ gen 2 ที่โตเต็มวัย บ่งบอกว่าเธอคนนี้มีคุณสมบัติที่จะเป็นผู้นำกินอาหารไปเจ้าเวโรซิเลปเตอร์ ว้าว ขยี้ครับผม มีเลือด 277 แล้วก็พลังโจมตี 87 ไหนดูซิแม่เจ้า gen 1อุ้ย เดี๋ยวเราขอเร่งให้เจ้านี่ออกมาก่อนนะ จะได้เปรียบเทียบว่าหน้าตาแตกต่างยังไงกันบ้าง เวโรซิเลปเตอร์ gen 1 ร่างที่ 2 ออกมาเลยจ้า โอ้โห ใกล้เคียงกันอยู่นะ ดวงตารู้สึกว่าจะไม่ดุมากอุ้ยร่างสองนี่ สีโคตรสวยลายโคตรเท่ ลืมดูเลยว่าเจ้าตัวนี้ไฮบริดได้ไหมเอ่ย เจ้ากวางไฮบริดกับเจ้าเสือเขี้ยวดาบ ออกมาเป็นเจ้าเสือเขี้ยวดาบเขากวางหุยแล้วเวโรซิเลปเตอร์ gen 2ไฮบริดกับเจ้าไทรันโนซอรัสเล็ก gen 2จะออกมาเป็นอินโดมินัสเล็ก gen 2โอ้โหเพราะถ้าเป็นเจ้าตัวนี้ gen 1จะออกมาเป็นอินโดมินัสเล็กธรรมดา เรายังไม่มีทีเล็กสักที สงสัยเราต้องเติมแบบว่าเป็นรายเดือน เราถึงจะได้เจ้าทีเล็กกันบ้างนะสำหรับในตอนนี้เราก็จะมาทำการเปิดการ์ดกิจกรรมที่นี่เป็นกิจกรรม World Event ที่หลายๆคนช่วยกันทำใช่ไหมอุ้ยพวกไดโนเสาร์ระดับ Legendary มากมายครับผมเฮ้ยเป็นขั้น 2 กันด้วยนะโอ้โหแต่ละตัวไม่ธรรมดาจริงๆ หรือจะเอาเป็นเจ้าทีเล็กเป็นตัวอื่นๆที่เรายังไม่มีก็น่าสนใจดีเก็บรางวัล เปิดการ์ดไดโนเสาร์ระดับตำนาน เปิดเลยเพื่อนอุ้ยตัวอะไรเอ่ยนี่มัน ว้าวไดโนเสาร์เล็บยาวโอ้โหกินพืช เคยเห็นตัวนี้กันอยู่นะ ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะเนี่ยสุดยอด ลืมให้ดูเลยว่าตอนนี้เราก็มีการปลดล็อกพวกไดโนเสาร์ตัวใหม่มาด้วย เจ้าสัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลพรีซิโอซอร์ระดับ Legendary เป็นตัวโดดเด่นที่อยู่ในท้องทะเลกันเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวเราจะมาฟักเจ้าพวกนี้กันให้ดูนะ เอาละฟักเจ้าแกลิมิมัสสัก2ตัว แล้วก็ตัวต่อไป มาเลยจ้า สัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเล ใช้เวลา 3 วัน โอ้โหยาวนานครับผม แล้วก็ลืมบอกไปอีกที เราบังเอิญได้การ์ด Legendary ก็เลยเปิดได้ตัวเดิมมานะ เป็นเจ้าสัตว์เลื้อยคลานจิ้งจกน้ำตัวนี้ อุ้ย จะได้เปลี่ยนร่าง2และ4ฟักตัวที่ 4 นี่เจ้าไดโนเสาร์เล็บยาวครับผมอุ้ยรอไป 7 วัน อดทนกันหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็มาเริ่มต่อสู้กันเลยดีกว่านะ พี่อาตีก็นี่เล่นกิจกรรมนี้อยู่ ที่ต้องเลื่อนอันดับเพื่อแย่งชิงการ์ดนี้ เอาเบอร์โตซอรัส Legendary ขั้น 2 เป็นตัวกินเนื้อที่โคตรน่าสนใจ ดูอันดับของพี่ตอนนี้อยู่ใน top 1% Player อันดับ 17 งั้นตอนนี้เรามาเล่นกิจกรรมแรกได้เป็นพวก super rare ทั้งหลายนะครับผมต้องใช้ไดโนเสาร์ระดับ super rare ต่อสู้ ลองเวโรซิเลปเตอร์ gen 2 ดีไหมจัดไป มาแล้วจ้า เริ่มมานะครับผมเหมือนเดิมชาร์จก่อนแม่เดี๋ยวมันจะต้องเปลี่ยนตัวเอาเจ้าสไปโนซอรัสมาต่อสู้แน่นอนนี่ไงโอ้โห ไม่ทันขาดคำโจมตีมาหนึ่งครับผม แม่มาถึงก็เอาเลยเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเดี๋ยวผมเป็นเจ้าตัวนี้ เราเอามาแบบพลังจู่โจมโคตรแรงอยู่แล้วนะจัดไป มาพลังสองสะบัดหางตายเป็นพันโอ้โห อุ้ยสามารถสังหารเราได้เฮือผัดกันจู่โจมไปนะเราจะทำการสังหารเจ้านี่แล้วก็ชาร์จเข้าไป เดี๋ยวผม มาสะบัดไปเฮือ เจอเจ้าไฮบริด คอยาวผสมเจ้า แม่หัวหงอนโจมตีมาหรือเปล่ายังไม่จู่โจมชาร์จไป4ป้องกัน1เราจะให้เจ้าเวโรซิเลปเตอร์ gen 2แสดงท่าไม้ตายนะเวโรซิเลปเตอร์ gen 2แสดงท่าไม้ตายกันหน่อยว้า ข่วนหน้ายับ ถึงจะเป็นร่างแรกแต่ก็ยังพอสู้ได้อยู่นะอุ้ยตาโคตรส้ม <laughs> โอ้โห เกมมันหลุดเมื่อกี้แล้วเราก็ได้เจ้าเวโรซิเลปเตอร์มาอีกตัวหนึ่งค่อยเอาออกมาฟักแล้วก็จะต้องเปลี่ยนร่างให้เป็นแม่ขั้นที่ 3 ให้ได้นะเจ้า gen 1กิจกรรมถัดไปต้องสู้แบบใช้ mod นี่มีโอกาสได้ราจาซอรัสอุ้ย 12% เลยล่ะใช้ตัวอะไรก็ได้โอ้โหมีแต่ตัวกินพืชงั้นเราก็จะใช้เป็น นี่ตัวนี้ แม่สามสหายตัวแรกจะต้องเน้นแบบว่าใช้เลือดเยอะๆแทงให้เพื่อนก่อนป้องกันแล้วก็ควรทะลุโล่ไป มาละจ้าพลังโจมตีเอาเรื่อง เริ่มมานะครับ เพิ่มพลังโจมตีกันแบบหลายตัว เฮ้ย อุ้ยมันเอา skill ไปครับผมโอ้โหอะไรเนี่ยแม่แต่ละตัวนี่โคตรโหดโอเคปั๊บปั๊บปั๊บเราจะชาร์จไปก่อน แม่ล่อให้มันแบบว่าใช้พลังไปเยอะ มาถึงจู่โจมแล้วเพื่อนโอ้ย เอาละเฮ้ยอะไรเนี่ย โจมตีแล้วก็เพิ่มเลือดอย่างนั้นเหรอมาชาร์จไปอีกป้องกัน2ตัวนี้เป็นตัวที่พร้อมจะสละให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะเอายังไม่จู่โจมครับผมนี่ชาร์จแล้วก็โจมตีครับผมมาสักนิดนึงก็ยังดีเพื่อนเฮือเอาละตอนนี้ฮิวเลือดเฮ้ยยังไม่จู่โจมมาอีกมาชาร์จไปโจมตี นี่ค่อยๆสกิดไปครับผมโป แล้วก็ฮิวเลือดฟริง นิดนึง700กว่าโจมตีมา5ครับผมน่าจะหมดพลังเฮือเรียบร้อยมาแล้วจ้าตัวที่โหดสุดๆเรามีพลังโล่อยู่นะ เฮ้ยโจมตีแล้วก็ฮิวเลือดเป็นพันหุ้ย ไอ้นี่ขี้โกงครับผมต้องรีบสังหาร โอเค แล้วก็ดูซิชาร์จ3ป้องกัน2ละกันเพื่อความไม่ประมาทโช เฮือแล้วก็เจ้าตัวนี้มาแล้วนะแม่ skill โล่ครับผมโจมตีหรือเปล่ายังไม่จู่โจมสำหรับ skill ของมันนี่การโจมตีครั้งแรกจะลดความเสียหาย 99% กันเลยนะเหมือนกับเป็นการโจมตีฟรีงั้นก็ชาร์จไปก่อนจะโจมตีทะลุหรือเปล่าโจมตี4ครับผม นี่ป้องกันได้ โอ้ยเบาสุดๆโจมตี2แล้วก็ ป้องกัน2นะครับผมชาร์จ4เอาละเดี๋ยวเราก็โจมตีทะลุเกราะไปก่อน นิดนึง เกราะหายกันหมดแล้วนะทีนี้แหละของจริงเฮ้ยเปลี่ยนตัวผม อุ้ยเอาตัวนี้มา เดี๋ยวเราก็ขอทำการ โจมตี4ชาร์จ4แล้วกัน นั่นแหละแรงๆไป กลับมาเจอตัวเดิมถ้าไม่มีตัวเทพๆนี่บอกเลยว่าสู้เจ้าพวกนี้โคตรยากกันเลยนะอุ้ยโจมตีมา6ครับผม ว้าว โอ้ยแรงโคตรนี่ตัวที่โจมตีแรงที่สุดของเรา จัดไป แรงๆเลยเพื่อน ว้า ปิดฉากได้อย่างยอดเยี่ยมทุกที มากระโดดข่วนโจโอ้โหสุดยอด victory กันไปสิเปิดการ์ดระดับ super rare กันเลยนะไป ได้เป็น ว้าวโพสโตซูคัสตัวนี้นี่ใกล้จะเป็นร่างสีครับผมตัวไหนมาก็ได้จังหวะนี้หูย JW โคตรเยอะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปสู้สัตว์ป่าดึกดำบรรพ์กันดีกว่านะ ลองให้เจ้ากวางนี่ออกต่อสู้กันนิดหนึ่งเจอแต่ธาตุไฟทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยโคตรเสียเปรียบครับผม เริ่มมาก็ชาร์จไปก่อน รู้สึกว่าเจ้าสล็อตของมันจะเป็นร่างสองอย่างนั้นเหรอ โอ้มีความเก่งกาจพอสมควรเฮ้ยยังไม่จู่โจม ชาร์จไป เอาละเราต้องเล่นแบบเอาจริงกันนิดหนึ่งนะ พลัง3เฮ้ยโจมตีมา1ครับผมเหลืออยู่2พลัง โอเค งั้นก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ชาร์จ4ป้องกัน2 step แบบนี้เหลือแต่ว่าต้องโจมตีเรามาเกิน3เท่านั้นแหละนะเราถึงจะตายเฮ้ยโจมตี4ครับผมโอเคเปลืองพลังไป1มาแล้วจ้าเจ้ากวางครับผมสงสัยเจ้ากวางยังไม่ได้ต่อสู้เปลี่ยนมาเป็นเจ้านี่ก่อน โอเค แล้วก็โจมตี3ดูสิ ป้องกัน1ชาร์จ3มาจัดไปเลยโอ้โห เจ้าหมามาแล้วจ้า พลังโจมตีไม่ค่อยเยอะอุ๊ย มีพลังตั้ง5กันเลยนะเราควรจะป้องกันเยอะกว่านี้ไหมเฮ้ยเปลี่ยนตัวผม นี่โจมตีแรงพลัง4โอ้ยังไม่จู่โจมครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็รีบจู่โจมไปเลยละกันโจมตี4ป้องกัน2ชาร์จ1เอาละนั่นแหละเป๊ะๆแล้วก็เจอเจ้านี่โอ้พลัง6เอาเรื่องเอาเรื่อง แม่จะโจมตียังไงเอ่ยโจมตีมา6ครับผมว้าวพลัง4โอ้โหเกือบตายมายังไม่ตายเปลี่ยนตัวผมแม่อยากจะเห็นเจ้ากวางจริงๆจัดไป นั่นแหละเจ้ากวางวิ่งควิดโอ้โห ปิดฉากด้วยเจ้ากวางสามเขา ได้เห็นการต่อสู้นิดหน่อยก็ยังดีนะหมุนสปิน ขอให้ได้สัตว์ป่าดีๆสักตัวก็ยังดีว้าวได้เนื้อผมเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับใน part นี้เราก็ได้แนะนำตัวใหม่ๆแล้วก็ตัวที่เรากำลังจะฟักออกมาเร็วๆนี้กันแล้วนะใครอยากจะเห็นตัวไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยสัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลหรือว่าเจ้าตัวกินพืชเล็บยาวจอมสังหารสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันนะครับเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋กันด้วยแม่จะได้รีบทำตอนใหม่ออกมาแบบรวดเร็วว่องไวกันนะอย่าลืมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ